ฟับนี่ ดูกระบวนท่าดูการกระโดดฟึบ นี่ดูดิ เท่ไหมทุกคน
อาลาซาซาลาดิบิดาบิดินลาบาดิอันดินลันเดนลันโดวาบาดิปาตาปาริปาริปา
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ลุยเกม Minecraft 1.20.1 นะผมใน mod Yes Steve Model นะผมโอเคจะเป็นงั้นก็ไปรับชมกันเลย นี่ ก็คือโมเดลของ Yes Skin Steve นะโมเดลจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน นี่คือตัวละครที่ผมเลือกนะผมก็จะออกมา โบ๊ะบะเลยนี่ ดูการก้มของน้องเขานะ นี่เขาทำสมจริงมากการกระโดดอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วก็มีตัวละครให้เลือกอีกมากมายเลยนะผมเรามาลองดูเทียตัวกันเลยนะ ก็มาจากหลายๆเรื่องนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไร ใครที่เป็นแฟนคลับการ์ตูนแต่ละการ์ตูนอนิเมะก็เม้นบอกผมได้นะ นี่ก็คือผมโหลด mod Demon Slayer มานะ ก็มีอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปานอัศนีนั่นแหละปานอัศนี เอาน้องนิสโกะเป็นไรเนี่ยเอา อ๋อว่ะถ้าตอนเช้าน้องนิสโกะก็จะตายนะ เอาสรุป ไม่ได้อมตะแดดเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหมีแต่ skin สวยๆทั้งนั้นเลยอะ นี่ skin อะไรเนี่ย ไม่รู้ผมเลือกมาเพราะมันน่ารักดี นี่มาดูการใช้ปานอัศนี นี่อันนี้ก็เท่นะ อยากรู้จังเลย ถ้าไปงัดกับคนนู้นจะเป็นไงวะ มาดูดิ โหมด Survival ไปเลย มา เอาแบบบุคคลที่สามอะ คลิกขวาไหมถ้าเราใกล้ๆมันจะเป็นยังไงวะ อ๋อไม่สามารถโจมตีพวกเดียวกันได้นะ เน้นย้ำว่าพวกเดียวกัน อันนี้คือนักล่าอสูรนะ แต่ถ้าเราฟันมันก็จะมีเรื่องแน่นอนนะ บนท่าที่สอง อ๋อ มันต้องมีเรื่องก่อนนะ มาไอ้หนุ่ม เนี่ยพอใส่ skin แล้วมันดูน่าเล่นขึ้นเลยอ่ะ นี่ มา ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม นี่มาดูการฟันของน้องเขา นี่มีตัวไหนอีกมั่งนะ นี่ตัวนี้ก็เท่นะ นี่ดูการวิ่งดิ มอดนี้คือเขาทำมาดีอ่ะกระโดดแล้วฟันกระโดดแล้วฟัน เฮ้ยเราดูหน้าใกล้ๆได้นี่ แล้วก็มีท่าทางหลายท่าทางเลยนะโอ้โห เต้น bye bye ตบมือหรือว่าตบแขนไม่รู้เหมือนกัน นี่กอดอกแล้วยักคอ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ใช่สิประมาณนี้แหละ อันนี้ลุยโลด อันนี้คือการเต้นนะ อันนี้คือท่าเต้น ที่เคยดังนะผมจำชื่อท่าไม่ได้ นี่ ดูการกระโดดดิ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ใครวะอ๋อไม่สู้ไม่สู้เราก็ไม่ฆ่านะ เรามาดูโมเดลอื่นกันเลย โมเดลอะไรเนี่ยแปลกๆ โมเดลนี้จะถือหอกนะ มีโมเดลอะไรอีก อันนี้ผมก็ไม่ได้รีวิวหมดนะเพราะ โคตรเยอะมากเลย อันนี้คือตุ่นปากเป็ดแฮร์รี่นะกด shift จะเป็นยังไงเหรอ กด shift ก็จะเนียนเป็นตุ่นไง พอไม่เนียนเราก็ใส่แบบนี้เลยนี่แล้วก็ฟัน ผมโหลดไอ้ mod อนิเมะมาของ Demon Slayer ผมว่าเข้ากันนะถ้าถือดาบกับตัวละครแบบ แนวเนี้ย หรือว่าจะเป็นแนวนี้โอ้โหคลิปผมจะติดเหลืองไหมเนี่ยถ้าแนวเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมหาอันนี้ก่อน หาผู้ต่อสู้มาต่อสู้ มา ขอคนเดียวก่อนนะ เพราะว่าน่าจะสู้ไม่ได้ ถ้าเราฟันอย่างนี้ทีเดียวมันไม่โดนหรอกแต่ถ้าเราตั้งใจโจมตีแบบเนี้ยปุ๊บ ปุ๊บ ในปานัสนี กระบวนท่าที่6ยังรีโหลดไม่เสร็จ กูจะแตก นี่กดกระโดดได้หลบ มารอ reload skin เอาตรงกว้างๆหน่อย ตายยากจังวะ โอ้โหมันตีทีเดียว โอ้โห กว่าจะตายนะ นี่ โมเดลก็จะเป็นอย่างนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมกินอะไรก่อน แล้วก็มีตัวไหนมั่งนะก็มาดูพร้อมๆกับผมเลยนะ นี่ตัวนี้จะเป็นไง เวลาถือดาบ นี่เวลากระโดด เวลาใช้พลัง ผมอยากรู้ตอนเวลาแบบว่ามันพุ่งไป รู้สึกจะเป็นกระบวนท่าสักท่าหนึ่งอะท่านน่า ไม่น่าใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ น่าเป็นอันนี้แหละ น่าเป็นกวนท่าแรก นี่กระโดดฟันกระโดดฟัน ฟัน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  นี่ ก็จะน่ารักไปอีกแบบนะ มีตัวไหนมั่งนะไอตัวนี้ก็ใช้ดาบเหรอ มีอาวุธอะไรมั่ง ไอตัวนี้ไม่รู้มาจากเรื่องอะไรนะ มีอันนี้โอ้โห โอ้โหอันนี้มาเป็นปืนใหญ่เลย อันนี้แมว นี่มันถือธงทำไมเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันถือธงทำไม อ๋อ นั่ง กดเลข4เป็นการนั่งนะ ใครที่สายโอตะนี่โอ้โหถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ผมบอกเลย มีตัวไหนอีก มีมังกร ปึ๊บ ผมบอกเลยถ้าผมเข้าโหมดครีเอทีฟอะ นั่นแหละ แล้วเวลากดเงี้ยนี่ก็จะนั่งมังกรไปอย่างนี้เลย ผมว่าก็เท่เลยอีกแบบนึงนะ นี่ ย่อลง มีตัวไหนบ้างวะ มีหลายตัวเลย ถ้าโหลด mod Dragon Ball หรือว่า Hunter x Hunter แล้วก็ Demon Slayer มาเล่นนี่แบบ ผมว่าเข้านะ โมเดลมันสวยเดีย มีหลายตัวเลย นี่ ตัวที่หลายคนน่าจะชื่นชอบนั่นก็คือมิกาสะ โอ้โห เดี๋ยวดูดิมิกาสะทำอะไรได้มั่ง ท่าถวายดวงใจของ อะไรนะหน่วยอะไรอย่างนี้ ไม่รู้นานแล้ว หน่วยสำรวจคือ จำไม่ค่อยได้ นี่ใครไม่เคยเห็นมิกาสะเต้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ตัวไหนมั่งนะ นี่ ย่อ กระโดด นี่ใช่เลมเหรอวะริมเลมไม่น่าใช่ รู้สึกว่าจะไม่มี รู้สึกว่าจะมีในมอดเนี้ย จะมีซินเนเซอร์กับไอตัวเนี้ยจะเป็น default skin ก็คือ skin เริ่มต้นเลยถ้าใครไม่ได้ใส่อะไรมั้งเนี้ย แบบโหลด mod มาอย่างเดียวก็จะมีแต่ skin เนี้ย แต่นี่ผมใส่ส่วนเสริมนะ นี่ มนต์อสูรโลหิต โอ้โห ถ้าวิ่งใช่เลย ใช่เนสโกะเลยถ้าวิ่งอ่ะอนิเมะดังๆเหรอ รู้สึกก็มีหลายตัว พวกนี้ผมไม่รู้จักเลยนะ น่าจะเป็นอนิเมะยุคใหม่ ผมรู้จักแต่อนิเมะยุคเก่า นี่อะไร ไอตัวเมื่อกี้ผมก็เคยดูนะไอเนี้ย เนี่ย รู้สึกว่านางจะถือลูกซองด้วยแหละ ไม่รู้ผมใส่มอดปืนมาไหมเดี๋ยวผมลองดูดิ โอเคผมไม่ได้ใส่นะ ถ้าใส่ผมได้เอาลูกซองมา ลองเทสได้ นี่ถ้ากระโดดปุ๊บ ดู เต้นได้ โอเค เยี่ยม มันมีนารูโตะด้วยแหละ อันนี้อะไรนี่ ใส่คนเดียวมาทั้ง3คน ถ้ากดชิปก็คือเป็นการเต้น เยี่ยม มาเป็นวงเลย อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห โคตรเยอะอะบอกไว้ เล่นไปไม่มีวันเบื่อ นี่ตัวละครชาย ถัดมาก็จะเป็นตัวละครชายบ้าง ตัวละครหญิงเยอะแล้วนะ ตัวละครชายแล้วก็ใช้ดาบ อือหือ โอ้โห นี่ก็เป็นทหารนะ นี่ก็เป็น ไม่รู้เหมือนกัน นี่ มิคุ ไอเพลงที่ร้องว่าอาดองดองดออาดึงดังดีดึงดังดีดังดิ้งดังดึง ใช่ไหม เออ นั่นแหละ มิคุ มาแรกๆเลย นี่ไง และแล้วเราก็มาถึง นารูโตะ วิธีวิ่ง เป๊ะ วิธีวิ่งก็เหมือนกัน มีนารูโกะ มี นารูโตะ มีมาดาระ โทบิ โอบิโตะ ซาสึเกะ นี่ซาสึเกะชักดาบ แล้ววิ่ง แล้วก็ฟัน เออ ตัวไหนมามั่งวะ โอ้โห มีหลายตัวเลย รีลุ อันนี้ skin อเล็ก มีโซนิกเจ้าเม่นสายฟ้า นี่อะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่อะไร แต่เวลาวิ่งอ่ะ ค่อนข้างที่จะเท่นะครับ อันนี้ก็ถือดาบอย่างเดียว โอ้ อันนี้สุดยอด นี่การฟันก็เท่ จะมืดแล้วเดี๋ยวอสูรน่าจะมาตามล่าผมแน่เลย ไอ้นี้ ไม่แน่ใจว่าใช่แม่มดน้อยโดเรมีไหมนะ หมดแล้วมั้งไม่มีแล้ว เนี่ยมีแค่นี้แหละ แล้วก็มันจะบอกด้วยนะว่า นี่ไง แต่ละอย่างเวลาโจมตีเวลานั่งเรือ เวลาทำอะไรต่างๆเงี้ย มีเวลานอน เวลานอนก็จะเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่านอนบนเตียง ก็เวลาคลาน เวลาหมอบเวลาตายก็จะเป็นอย่างนี้ ถอดหมวกให้ดู เราสามารถเลือกสกินตามนี้ได้นะถอดหมวกได้ นี่ท่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน อ๋ออันนี้ชักดาบออกมามีหลายท่าเลย อันนี้ยกไม้กวาด มีเป็นสิบสิบท่าเลยเราสามารถเลือกแล้วก็ใส่ ในไหนสักอย่างหนึ่งได้ นี่ท่าหมุน โอ้ น่าจะเป็นท่าขี่ม้าเนาะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหแต่ละท่าสุดยอดเลย โอเคก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้ามอดตัวนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ผมถ้าใครลืมเกินด้วยนะผมโอเคไปละผมจะไปล่าศูนย์
あらちゃちゃラリビタビリンラバリタンディンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデハロー。